ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic คือวันนี้หัวข้อของเราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ การจัด tier list ครม.ในฝัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันเบื่อไง เปลี่ยนบรรยากาศนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะผ่อนคลายมากขึ้นหรือเครียดมากขึ้นเนาะเราอยากจะลองดูไงว่าถ้าเกิดว่าเราเอาพรรคก้าวไกลเนี่ยมานั่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้วเราจะเอาใครขึ้นมานั่งตำแหน่งไหนนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการจัด tier แบบผ่อนคลายเนาะแน่นอนว่ามันจะต้องมีคนมาเม้นแน่นอนว่าเฮ้ยฝันกลางวันหรือเปล่าไอ้ด้อมส้มด้อมส้มฝันเฟื่องหรือเปล่ามันจะต้องมีคนมาเม้นแบบนี้นะฮะดังนั้นใครที่จะมาเม้นแบบนี้นะผมจะปักให้มันขึ้นข้างบนเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าผมเนี่ยเดาแม่นนะมันจะต้องมีคนมาด่าว่าผมเป็นด้อมส้มนะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่า เอ่อตำแหน่งแรกที่เป็นตำแหน่งที่อ่าไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตำแหน่งนายกนะนายกตอนนี้ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนายกเพียงหนึ่งเดียวคนเดียวในประเทศไทยของเราไม่มีคนอื่นนะฮะจะใคร มาหาว่ามีนายกสองคนสามคนเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หยาบคายมากนะผมขอให้คุณถอนคำพูดด้วยโดยเฉพาะที่นายกเองก็พูดว่านายกคนไหนอะ นายกก็เคยพูดนายกคนไหนอะเล่นเองเนี่ยเล่นเองเจ็บเองนะนายกเนี่ย อ่าซึ่งก็เป็นนายกที่ ถูกวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเราจะไม่จับมือกับสองลุงกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาตินักข่าวเป็นพยานนะครับเราไม่จับมือกับสองพรรคนี้สุดท้ายก็คือก็จับมาแหละเออสุดท้ายก็ก็มาพูดว่าแบบเราจำเป็นต้องลืมสองลุงเออพูดไม่เหมือนกันไงคือก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งไอการพูดไม่เหมือนกันของนักการเมืองนี่แม่งเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเนาะของประเทศเราเนาะหวังว่ามันจะเป็นเรื่องแปลกในวันหนึ่งนะแน่นอนคนที่ เราคิดว่า น่าจะเอามาแทนตำแหน่งนายกของคุณเศรษฐาก็ต้องเป็นใครอื่นไม่ได้ใช่ไหม พิธาลิ้มเจริญรัตน์พิธาแซ่ลิ้มของเรานะครับก็เขาก็เรียกตัวเองนะว่าเป็นนายกว่าวนะ อันนี้เขาเรียกตัวเองเดี๋ยวอย่าอย่ามาว่าผมนะคุณพิธาเขาก็เรียกตัวเองอย่างนั้นว่าเป็นนายกว่าวอ่าว่าวตลอดเลยนะแล้วก็จริงๆผมชอบฉายานายกรถแห่มากกว่านะแบบมีเคยมีคนไปเรียกเขานายกรถแห่บอกคือคือคุณพิธาเขาเขาก็ตอบประมาณว่าแบบเออก็ดีนะรถแห่มันคือแบบเข้าถึงประชาชนไงเออรถแห่เนี่ยเออก็ซึ่งซึ่งผมเห็นด้วยกับประโยคนี้แต่ประโยคที่คนมาหาว่าเขาเป็นแบบนายกว่าวแล้วพิธาก็บอกว่าก็ดีนะว่าวเนี่ยต้องติดลมบนอันนี้ผมว่าอาจจะดูดูดันทุลังไปนิดนึง <laughs> คือเหตุนายกแห่เนี่ยอันนี้ได้เข้าถึงประชาชนแต่เหตุผลที่บอกว่านายกว่าวมันติดลมบนเนี่ยนี่ผมว่า ลำบากไปหน่อยนะเอาเป็นว่าถ้าจะให้มาแทนก็ต้องเป็นพิธานี่แหละถูกไหมใครจะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้มันง่ายเพราะว่าแคนดิเดตนายกมันเป็น official อยู่แล้วไงว่าพรรคไหนเป็นแคนดิเดตคนไหนแล้วยิ่งพิธาเอ้ยแล้วยิ่งก้าวไกลเนี่ยส่งแคนดิเดตแค่คนเดียวเนี่ยอันนี้ยิ่งง่ายก็ต้องเป็นคุณพิธาแซ่ลิ้มของเราอยู่แล้วตำแหน่งถัดมาก็คือตำแหน่งรองนายกจริงๆแล้วรองนายกเนี่ยมีหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นคุณสุริยะจุงลึ่งเรืองกิจนะเป็นรองนายกใหม่ป้ายแดงของประเทศไทยก่อนหน้านี้มีใครกะ สมศักดิ์เทพสุทินนะที่เพิ่งได้ควบ รัฐมนตรีสาธารณสุขนี่ก็เป็นรองนายกแต่ผมรู้สึกว่าคนที่เป็นรองนายกที่เป็นรองนายกอ่ะ มันเป็นใครอื่นไม่ได้เลยเว้ยต้องเป็นคนนี้เท่านั้นก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยใช่ไหมไม่รู้จำนามสกุลเอาเป็นว่าคุณภูมิธรรมอ่ะ คุณภูมิธรรมผมมีความรู้สึกว่าคุณภูมิธรรมเป็นรองนายกที่เป็นรองนายกอ่ะไม่ใช่รองนายกที่เป็นแค่ตำแหน่งรองนายกแบบของแท้ นึกนึกนึกสภาพถึงรัฐบาลอันที่แล้วรองนายกก็จะมีหลายคนนะมีลุงป้อมมีอนุทินแต่ผมรู้สึกว่าคนที่เป็นรองนายกที่เป็นแบบเหมือนมือขวาจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นนายกแค่ตำแหน่งอ่ะผมว่าน่าจะเป็นคุณวิษณุเครืองามคนนี้รองนายกแบบของแท้ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าในรัฐบาลเนี้ยคนที่เป็นรองนายกของจริงอ่ะคือคุณภูมิธรรมเว้ยเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะแบ่งงานกันว่าแบบถ้าเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยเขาจะไม่แบบเหมือนเขาจะไม่ค่อยแตะเรื่องการเมืองส่วนใหญ่จะไปแตะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินดิจิตอลเรื่อง นโยบายอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจแต่คุณภูมิธรรมเนี่ยอันเนี้ยเป็นคนที่มาแตะเรื่องการเมืองอย่างเต็มๆอย่างเต็มๆเนี่ยเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญถูกไหม เออเป็นกรรมาธิการนู่นนี่นั่นเป็นหัวหน้าเป็นประธานกรรมาธิการนะเอาง่ายๆว่าแบบเรียกว่าเป็นแบบเป็นรองนายกของจริงอ่ะไม่ใช่รองนายกแค่ในตำแหน่งซึ่งผมไม่ได้ว่ารองนายกคนอื่นไม่ดีแต่ผมบอกว่า คนเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบทบาทของการเป็นรองนายกอ่ะผมว่าคนนี้โดดเด่นสุดนะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่โดนด่าเยอะสุดเหมือนกันนะ คนด่าเยอะมากเลยผมเห็นในเน็ตอ่ะพูดกันเต็มเลยโตไปไม่ภูมิธรรมล่าสุดก็มาปกป้องคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมที่ที่เขาไป อ่าพูดถึงแบงค์ชาติว่าแบบว่าอะไรนะเป็นอิสระแล้วมันจะเป็นอุปสรรคอะไรเงี้ยคุณภูมิธรรมก็ต้องออกมาโปรเทคนี่เป็นไงเนี่ยละรองนายกคนอื่นพูดสักคำไหมไม่มีนี่คนเนี้ยรองนายกของจริง เอ่อคนที่จะมาแทนตำแหน่งรองนายกจากพรรคก้าวไกลก็คงจะเป็นคนอื่นไม่ได้เหมือนกันก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะฮะก็คือคนนี้ ก็จะเป็นน่าจะเป็นคนที่ เรียกได้ว่า ก็มีความเป็นรองนายกสูงเพราะว่าตอนนี้เขาก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกไหมดังนั้นจะให้มาเป็นรองนายกเนี่ยผมว่าไม่น่าเกลียดมีเป็นอดีตเลขาธิการพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค เพราะคุณพิธาเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ไปนานเหลือเกินกว่าจะกลับมาก็ เปลี่ยนย้ายเปลี่ยนตัวนะฮะดังนั้นก็ต้องเป็นคุณชัยธวัฒน์นี่แหละแล้วคุณชัยธวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่าเป็นนักการเมืองที่เป็นสายการเมืองอ่ะไม่เหมือนคุณสิริกัญญาที่จะเป็นนักการเมืองแบบว่า สายเศรษฐกิจอ่ะอันนี้เป็นนักการเมืองที่เป็นแบบสายการเมืองแท้ๆดังนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าก็น่าจะเป็นมือขวาที่ดีของคุณพิธาได้เพราะว่าก็ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นถูกไหม เออก่อนหน้านี้เขาก็เป็นมือขวาคุณพิธามาก่อนถัดมาก็คือรัฐมนตรีคลังคนปัจจุบันคนใหม่ล่าสุดคือคนที่แล้วเนี่ยก็คือคุณเศรษฐาเป็นนายกควบรัฐมนตรีคลังตอนนี้เขาเปลี่ยนตัวแล้วเป็นคุณพิชัยก็คือคุณเศรษฐาที่เป็นนายกเนี่ยได้ไล่คุณเศรษฐาที่เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยออกไปนะแล้วก็แต่งตั้งคุณพิชัยขึ้นมาแทนใช่ไหมที่คุณพิชัยใช่ไหมก็คือเป็นรัฐมนตรีคลังหน้าใหม่นะเหมือนเหมือนก็ก็เหมือนจะเกี่ยวพันกับตลาดหุ้นอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่า อ่าโดยโดยเนื้อเนี่ยก็ถือว่าก็ถือว่าดีกว่าให้นายกควบเพราะอย่างที่คุณสิริกัญญาบอกว่า อ่ารัฐมนตรีคลังกับนายกเนี่ยไม่ควรเป็นคนคนเดียวกันเพราะว่า รัฐมนตรีคลังจะต้องเบรกนายกเวลาจะแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้จะให้นายจะให้คุณเศรษฐาเบรกคุณเศรษฐาก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมมันก็ต้องคนละคนน่ะดีแล้ว และแน่นอนว่าคนที่จะมาแทนคุณพิชัยจากฝั่งก้าวไกลเนี่ยเป็นใครอื่นไม่ได้เลย มันก็ต้องเป็นรัฐมนตรีคลังในตำนานของประเทศไทยอยู่แล้วก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลนะฮะก็คือ เรียกว่าโดนล้อโดนแซวมาตลอดว่าแบบรัฐมนตรีคลังเงา รัฐมนตรีคลังว่าวรัฐมนตรีคลังอะไรก็ไม่รู้รัฐมนตรีคลังสำรองคือเรียกว่า เป็นคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีแต่ถูกเรียกว่ารัฐมนตรีเยอะกว่าตัวรัฐมนตรีเองซะอีกอะ <laughs> เรียกว่าโดนแบบโดนแซวเยอะมากว่าแบบรัฐมนตรีคลังเงาอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันก็ต้องให้เขาแหละเพราะว่า คุณสิริกัญญาเป็น นักการเมืองสายการเงินการเงินแต่ว่าเหมือนเห็นล่าสุดอะที่เขาพูดเรื่องยุบพรรคแบบเราก็มีการตัดสิทธิ์ใช่ไหมเขาก็ถามกันว่าเฮ้ยว่าตกลงคุณสิริกัญญาจะได้เป็นแบบว่า หัวหน้าพรรคคนต่อไปหรือเปล่าเป็นคนไม่กี่คนอะที่ถูกวางตัวในตำแหน่งรัฐมนตรีไว้ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะก็ก็สิริกัญญาก็เป็นหนึ่งในนั้นว่าว่าที่คุณพิธาเนี่ยลั่นมาตลอดว่าจะต้องเอาคนนี้ไปอยู่คลังให้จงได้ถูกไหมก็คือดังนั้นผมว่าในพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่น่าจะมีใครแย่งตำแหน่งนี้ไปจากคุณสิริกัญญาได้นะว่าที่รัฐมนตรีคลังแห่งประเทศไทยนะต้องต้องไปต้องไปวงเล็บไว้ในชื่อนะว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีคลังนะแล้วเวลาไม่ว่าจะมีเรื่องเงินดิจิตอลเรื่องงบประมาณหรือเรื่องอะไรที่เป็นเงินเงินทองทองของรัฐบาลเนี่ย มันก็ต้องเดินเข้าไปถามคนนี้แหละคนนี้แหละคือคนที่จะมาแบบ ตอบทุกเรื่องดีเบตทุกคำถามในเรื่องเงินเงินทองทองของรัฐบาลดังนั้นก็ ไม่มีคนอื่น กระทรวงถัดมาก็คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย เอ่อ คนปัจจุบันก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลถูกไหมก็คือรูปนี้ใช่ไหมโอ้หัวหัวหายไปนิดนึงนะขอโทษด้วยนะ เอ่อคุณอนุทินก็ เรียกว่าเป็นหนึ่งในคนที่รับได้ทุกตำแหน่งนะก่อนหน้านี้ก็ทำสาธารณสุขมาสี่ปี ก่อนทำสาธารณสุขก็คือรับเหมา แล้วก็มาทำสาธารณสุข แล้วก็มาอยู่มหาดไทย เรียกว่า ออกแนวแนวเดียวกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินเลยก็คือคนเดียวแม่งทำได้ทุกตำแหน่งนะครับ ไม่รู้วันนี้คืนนี้เก่งมหาดไทยมาจากไหนก็ไม่รู้ มันก็มีประเด็น หลายอย่างตรงที่ว่าแบบ เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงใหญ่ เป็นกระทรวงที่ได้งบประมาณเยอะสุด แล้วก็เป็นกระทรวงที่ เรียกว่าคุมคุมราชการท้องถิ่นได้ทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นอบจอบตผู้ว่าอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะอยู่ใน สังกัดของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่ที่คุณเศรษฐาบอกว่าผมหาเสียงผมเป็นไข้สิบเอ็ดวัน ผมไม่มีทางยกกระทรวงดีๆให้กับพวกแม่งหรอกนะสุดท้ายก็ยกกระทรวงดีๆให้กับภูมิใจไทยไปหลายกระทรวงอยู่เหมือนกันนะอ่าคนที่จะมาคุมมหาดไทยจากฝั่งก้าวไกลก็คือใครว่า น่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์เหมือนกัน ก็คือเป็นแบบเป็นรองนายกควบกับอ่ามหาดไทยไปเลยนะฮะเพราะว่าควบก็ไม่ได้ผิดเนาะทำไมต้องเป็นคุณชัยธวัฒน์อืมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หาคือไม่ได้รู้จักคนฝั่งก้าวไกลเยอะอ่ะเออซึ่งถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นคุณชัยธวัฒน์ก็เขาเขาเป็นนักการเมืองที่แบบ มีความเป็นการเมืองการเมืองดังนั้นถ้าเกิดว่าให้เอามาคุม เอ่อองค์กรบริหาร ส่วนภูมิภาคเนี่ยผมว่าก็น่าจะดีนะ เอออันนี้ไม่รู้แต่ว่า มาหาคนดีกว่านี้ไม่ได้ไงซึ่งผมว่ามันก็ make sense ถ้าจะให้แบบว่าเป็นรองนายกที่คุมในส่วนของมหาดไทยผมว่าก็ก็ผมว่าก็โอเคอ่ะก็คือคือก็ก็เคยเห็นอยู่ในโผอยู่นะตอนที่ก้าวไกลเขาจะตั้งรัฐบาลอ่ะก็เลยคิดว่าก็คงจะเป็นคุณชัยธวัฒน์เนี่ยแหละซึ่งผมไม่แน่ใจอันนี้เราพูดในฐานะคนนอกนะไม่ใช่คนในคนในเขาคงมี ไอเดียอะไรของเขาเราคนนอกไงโอเคตำแหน่งถัดมาคือ กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็คนปัจจุบันก็คือคุณคุณเพิ่มพูนชิดชอบก็เป็นอีกหนึ่งโควต้าของภูมิใจไทยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งศึกษามาจากไหนเพราะได้ยินว่าเป็นตำรวจมาก่อนเป็นตำรวจแล้วก็ไม่รู้วันดีคืนดีอยู่ดีเก่งเรื่องของการศึกษาขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเอองงเหมือนกัน อ่าคนที่จะมาแทนคุณเพิ่มพูนชิดชอบก็คือ อันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องอายุก็คือคุณไอติมนะคุณไอติมเนี่ยก็เป็นโฆษกพรรคก้าวไกลที่ พูดเรื่องการศึกษาบ้างส่วนใหญ่คุณไอติมเห็นจะไปพูดเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มากกว่านะฮะแต่ว่า เขาก็มีเบส เรื่องของการศึกษาเหมือนกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้จักคือมันก็คงจะมีคนที่ ฝั่งก้าวไกลทำเรื่องของการศึกษาอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้รู้จักเยอะไงก็เอาคุณไอติมไปก่อนแล้วกันรู้จักแค่นี้เออกูคนนอกไม่ได้รู้จักคนเยอะ ถัดมากระทรวงกลาโหมนะครับก็คนปัจจุบันที่ มีโผว่าจะหลุดแต่ก็ไม่หลุดนะก็คือคุณสุทินคลังแสงนะฮะก็คือคนนี้มีข้อพิพาทว่า ตกลงเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นโฆษกรัฐบาลกันแน่เพราะว่าดูหลายๆอย่างมันเหมือนกับโฆษกรัฐบาลเหลือเกินนะอันนี้ก็ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ล่าสุดช่วงก่อนจะปรับครม.ก็มีการแบบว่ามีผลงานไงพรบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพรบป้องกันรัฐประหารซึ่งหลายๆคนก็มองว่าไม่น่าจะป้องกันได้แต่อย่างน้อยก็กล้าพูดอย่างน้อยก็กล้าทำ เอออย่างน้อยก็กล้ากล้ายืนยันว่าเราไม่เอารัฐประหารนะซึ่งซึ่งใครมันจะกล้าพูดว่าเอารัฐประหารวะคนที่มีตำแหน่งมันพูดไม่ได้จะบ้าเหรอคนที่จากฝั่งก้าวไกลจะมาทำกลาโหมผมมองว่าน่าจะเป็น คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรคนนี้ก็ พูดเรื่องทหารเยอะเรียกว่าเป็นตัวเต็งตัวตึง เรื่องทหารจากฝั่งก้าวไกลใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เขาก็เป็นกรรมาธิการทหารด้วยนะแล้วก็มี เรียกว่าอภิปรายทีไรก็ต้องซัดกันอยู่เนี่ยสองคนเนี่ยซัดกันเนี่ยคุณสุทินคุณวิโรจน์เนี่ยซัดกันเพราะว่าคุณวิโรจน์ก็เคยซัดว่าเฮ้ยทำไมต้องมาขอทำไมคุณเป็นรัฐมนตรีทำไมไม่สั่งการแน่เป็นไง เออแล้วก็มีเรื่องของการดูแลทหารคุณวิโรจน์ก็เข้ามาแบบ เหมือนเปิดช่องทางใช่ไหมให้ทหารเกณฑ์เข้ามาร้องเรียนนู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างงี้ดังนั้นผมว่า ก็เหมือนมีการวางตัวไกลๆนะเรื่องของกลาโหมเนี่ยว่าจะเป็นคุณวิโรจน์หรือไม่แต่คุณวิโรจน์เนี่ยก็มีบทบาทเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนเลือกตั้งผู้ว่านะวิโรจน์ก็ไปเป็นผู้สมัคร ผู้ว่าดังนั้นเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อครั้งต่อไปเลือกผู้ว่าครั้งต่อไปวิโรจน์จะลงไหมนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันตกลงเขาเขาเก่งหลายอย่างอะจะเก่งผู้ว่าก็ได้เก่งกลาโหมก็ดีเออเก่งหลายอย่าง ถัดมาก็คือกระทรวงแรงงานก็คือคุณพิพัฒน์นะฮะคนนี้เป็นคนที่ช่วงก่อนถึงวันแรงงานบอกว่าค่าแรงจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยบาทแต่สุดท้ายก็เหมือนคุณคุณอนุทินมั้งบอกว่าจะเป็นสี่ร้อยบาทในเดือนตุลานะฮะก็ ผมก็ไม่ค่อยเห็นผลงานอะไรเท่าไหร่นะเห็นแต่ผลงานค่าแรงเพิ่มมาสองบาทที่จังหวัดสามสามจังหวัดชายแดนใต้คนที่จะมา จากฝั่งพรรคก้าวไกลก็คือคุณเซียจำปาทองคนนี้เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสี่ที่ เรียกว่าก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น คนที่อยู่ในแวดวงการผู้ใช้แรงงานอยู่แล้ว เรียกว่าเป็นหัวหอกในการผลักดันแรงงานไทยอยู่แล้วอะปาร์ตี้ลิสต์อันดับสี่เนี่ยผมว่าพรรคก้าวไกลไม่น่าจะพลาดนะผมว่าคนนี้แหละว่าที่รัฐมนตรีแรงงานเอ่อเวลามีกฎหมายแรงงานหรืออะไรที่เป็นเรื่องแรงงานแรงงานเนี่ยก็คือคุณเซียจำปาทองนี่แหละที่มาแบบมาออกมาพูดออกมาผลักดันเนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแย่งตำแหน่งจากเขาไปได้ไหมจากฝั่งก้าวไกลอ่ะอันนี้ไม่รู้ถัดมาคือกระทรวง ดี อี ก็คือกระทรวงดิจิตอลนะฮะก็คือ คนนี้ผมจำชื่อได้ก็คือคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะฮะก็คือเป็น รัฐมนตรี ดี อี ที่โดนด่าว่าเปิดคอมเป็นหรือเปล่าใช้นู่นใช้นี่เป็นหรือยังอะไรอย่างนี้อ่ะก็โดนวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะแล้วก็ ผลงานก็น่าจะเป็นเรื่องของการปิดบัญชีม้าที่คุณไอซ์รัชนกบอกว่าปิดได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ทำไมปิดไม่ได้ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมว่ามันเป็นกระทรวงแบบที่ไม่มีใครอยากได้เพราะมันได้เงินน้อยแต่ผมว่าก้าวไกลอ่ะอยากได้กระทรวงนี้มากสุดเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไงเป็นเรื่องของแบบว่าก้าวหน้าก้าวหน้าหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งก้าวไกลอ่ะผมว่าเขาอยากได้กระทรวงนี้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลนะนะ แน่นอนว่าคนที่จะมาจากฝั่งก้าวไกลก็ต้องเป็น เอ่อสสเท้งนะฮะหรือฉายาไอ้เท้งมันเอาตายแน่นะฮะก็คือเป็น ว่าที่รัฐมนตรีดีอีนะฮะในมุมของคนดูนะเขาก็บอกว่าสสเท้งนี่แหละเพราะว่าเขาก็มา สายไอทีใช่ไหมเป็นกรรมการอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับไอทีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า เขามาสายไอทีอ่ะเป็นเหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่มเก้ากีกสักอย่างที่เป็นเป็นเรื่องของไอทีนะฮะล่าสุดก็ แล้วแล้วก็คือเรื่องของงบประมาณสสเท้งก็จะเป็นคนอภิปรายเป็นคนพูดตลอดอะไรอย่างนี้ดังนั้นผมว่า คนนี้แหละก็น่าจะเป็นรัฐมนตรี ดี อี ในตำนานนะฮะเรียกว่าเบียดนายอาร์มมาติดๆเลยอีกนิดนึงนายอาร์มจะได้แล้วแต่ว่าสสเท้งเขาเบียดขึ้นมาก่อนนะแวะแวะไปเซลคนนิดนึงตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีดี อี เงาไปก่อนนะฮะรอสมัยหน้าแล้วกันนะ ถัดมาก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขคนปัจจุบันเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขหน้าใหม่ไฟแรงก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับคนนี้ เรียกว่าปาดคุณหมอชลน่านแบบ แบบว่าเรียกว่า เอฟ ซี หมอชลน่านนี่คือแบบเซ็งกันเป็นแถวๆว่าเอ้ยทำไมถึงโดนเอาออกทำไมต้องเป็นคนนี้ขึ้นมาแทนอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าหมอชลน่านคุมราชการไม่อยู่เนี่ยใครพูดแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้นะผมว่าแม่งไม่จริง แม่งเป็นข้ออ้างแบบข้ออ้างข้ออ้างแต่มันก็ต้องอ้างงั้นแหละจะให้พูดว่าไงวะจะให้พูดว่าแบบเฮ้ยเราจัดสรรรัฐมนตรีตามโควต้าเว้ยมันพูดอย่างนั้นไม่ได้ไงมันก็ต้องหาข้ออ้างซึ่ง คนที่จุกสุดก็คงจะเป็นหมอชลน่านเนี่ยแหละที่ เรียกว่าโดนเอาตำแหน่งไปแบบ ภายในหก หก เจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ผลงานของหมอชลน่านก็ ที่เป็นที่พูดถึงกันเยอะคือยาบ้าห้าเม็ดนะฮะก็ ว่ากันไปจากฝั่งก้าวไกลก็คือคุณหมอวายโยแน่นอนนะคนนี้ก็เคยไปอภิปรายประเด็นของคุณทักษิณนะฮะในในมุมของการแพทย์ว่าเอ้ยแบบนี้มัน ไม่น่าจะใช่หรือเปล่าแบบนี้มัน ไม่น่าจะเปื่อยยุ่ยหรือเปล่าเส้นเอ็นหรือแล้วถ้ามันเปื่อยยุ่ยแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นหรือไม่อะไรอย่างนี้เขาก็มีการพูดถึงโรงพยาบาลว่าเออโรงพยาบาลมัน ครบเครื่องไม่ครบเครื่องยังไงซึ่งมันก็ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปัญหาสาธารณสุขของ ของประเทศไทยเนี่ยมันคืออะไรนะเพราะว่าอ่าผมก็ไม่ได้อยู่วงการนั้นนานแล้วเคยทำอยู่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ อ่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ก็ต้องเป็นคุณหมอวายโยเป็นปาร์ตี้ลิสต์ต้นๆนะฮะที่เรียกว่าก็ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเขาจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีสักที่หนึ่งก็คงจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนั่นแหละคือไม่รู้จักคนอื่นน่ะ <laughs> รู้จักแค่นี้ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งกระทรวงยุติธรรมก็คือคุณทวีสอดส่องนะฮะเป็นที่ต้องมาตอบคำถามจนเมื่อยปากในกรณีของคุณทักษิณนะฮะตอนนี้ ซึ่ง เหนื่อยมากนะฮะเพราะว่ามันมีจุดบอดมันมีข้อสังเกตเต็มไปหมดก็ต้องมานั่งไล่ตอบในสภานอกสภาตอบจนเมื่อยอ่ะตอบจนเหนื่อยอ่ะเรื่องของคุณทักษิณอ่ะซึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ไม่มีใคร สนใจเรื่องของนโยบายที่มันเกี่ยวกับนักโทษแล้วตอนนี้ทุกคนสนใจเรื่องคุณทักษิณอย่างเดียวเลยซึ่งซึ่ง คุณทวีสอดส่องนี่แหละที่เป็นหนังหน้าไฟมาตอบเรื่องนี้ตลอดนะฮะจากฝั่งก้าวไกลก็คือคุณรังสิมันต์โรมนะฮะคนนี้ก็คือคนที่ติดตามมาตลอดเรื่องของตำรวจนะฮะตั๋วตำรวจตั๋วช้างตั๋วนู่นตั๋วนี่เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์นะฮะเรียกว่าเรื่องของตำรวจเนี่ย ก็เป็นที่ประจักษ์ว่านี่คือสายแบบเอาง่ายๆว่าเป็นนักการเมืองสายตำรวจอะซึ่งถ้าเป็นรัฐมนตรีที่ใกล้เคียงกับเรื่องของวงการตำรวจก็ต้องเป็นรัฐมนตรียุติธรรมถูกไหมเพราะว่ามันมันไม่มีตำแหน่งแบบตำแหน่งรัฐมนตรีตำรวจให้อะถ้ามันมันใกล้เคียงกับกับสายงานคุณรังสิมันต์โรมมากที่สุดมันก็น่าจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนี่แหละอ่ะอันนี้ก็เป็นการจัด tier list นะฮะว่าถ้าเกิดว่ารัฐก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยแบบรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะเป็นใครซึ่งผมเอามาได้ไม่หมดไม่งั้นมันจะยาวเกินนะฮะก็คือเว็บมันให้ได้แค่ ได้แค่นี้ผมก็ คัดมาเฉพาะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งแบบว่าถูกพูดถึงแล้วกันถ้าใครสนใจสนับสนุนรายการก็สนับสนุนเข้ามาได้กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า นะฮะวันนี้ก็ หมดแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย